กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนุชาพาเจ๊าะแจ๊ะครับผม intro มา intro มา
For you to hold. I gave my love that you went and sold. Exchanged our song for another. Can't blame this dead flame that once glowed like no other. How do you soften the thought of carrying coffins? We were so alive, only to see us wither and die.
อย่าวิ่งตามนมหนักนะ สู้นะ นิดเดียว เต็มที่ แม็ก อย่าหลับ อย่าขี้ค้านอย่าเดิน
ตอนนี้คู่ที่หนึ่งคู่เปิดสนามกำลังจะลงทำการแข่งขันแล้วนะครับในรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ชี้ขาดการสนามท่านที่หนึ่ง ของชั้นนะครับ ผู้ช่วยตัดสินที่หนึ่งครับท่านอาจารย์ยงยุทธแก้วครับจำได้ดูและผู้ตัดสินที่สอง จำชื่อน้องไม่ได้น้องเอกนะครับจากเรียนมัน จะเอกบุกอีกแล้วลูกนี้เลี้ยวลงมาอยู่ว่ามีการยิงติดสกัดลงมาได้ ยังไม่ผ่านกองหลังของบอลพลเมือง บอลพลเมืองยังหายใจไม่ขึ้นนะครับลูกนี้ยังไม่มีโอกาสโต้กลับตัดบอลมาเลย
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โรงเรียน วิจิตา อย่างนี้ นามสกุลใช่ไหมไม่ใช่นามสกุลวะ เอาโรงเรียนวิจิตานะครับผมมาดูอะไรครับมาแบบว่า สาว พอดีมาดูน้องนะครับมาเบิงหน่องแข่งกีฬานะครับ สาวไม่แล้ว เขาแข่งฟุตบอลกันนะครับ ไม่ หยุดไปก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนกูคิดสกิปออก คือวันนี้น้องชายผมมาแข่งฟุตบอลอยู่ที่นี่นะครับก็เลยตามมาเชียร์แล้วก็ คิดได้นะครับคิดได้เมื่อกี้ว่า สิแกล้งมันนะครับ เราจะแกล้งน้องชายตัวเองนะครับผม คนที่มันเล่น MV นะครับผมมาโชว์มา โอเคครับ คนที่มาเล่น MV นะครับ เป็นพระเอก MV นะครับ ที่บนก้อนนี่นะพี่น้อง มันนี่ก็เลยสิมาแกล้งมันนะครับ ตอนนี้มันแข่งบอลอยู่ด้านหลังครับ ตอนนี้เขากำลังแข่งบอลอยู่ด้านหลังนะครับ พอดีผมมาอัดคลิปตรงนี้นะครับ เราจะแกล้งมันด้วย นี่ครับวันนี้เรามีอุปกรณ์นะครับในการช่วยที่เราจะแกล้งน้องนะครับ นั่นก็คือ พาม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 
นะครับส่วนเสื้อสีส้มคือทีมทางการ
ครับผมคือ มือกล้องนะครับ ผมมันเฟลครับคลิปไม่ตามแผนเท่าไหร่นะทุกคนคือเพราะว่ามือกล้องผมมันเฟลครับมันลืมอัดคลิปครับเมื่อกี้ครับมันลืมอัดตอนที่ผมผสมระหว่างสปอนเซอร์แล้วก็เอ้ยไม่ใช่นั่นแหละระหว่างสปอนเซอร์แล้วก็เกลือนะครับผสมเข้ากัน คือมันลืมอัดคลิปมันลืมกดนะครับ ก็เลยไม่ได้ภาพตัวนั้นมาครับ ก็เลยได้แค่นี้โอเคครับทุกคนคือเราได้ผสมเกลือแล้วก็น้ำอันนี้แหละครับน้ำที่เหลือนี่บูว่าน้ำนี้นะครับเราได้ผสมเข้ากันแล้วนะครับ
หมายเลข8 ออก นี่ครับหมายเลข8 นี่ครับ ไม่ถึงเวลา
แล้วเราจะมาลองชิมดูนะครับก่อนที่เราจะไปให้มันชิม
หมายเลข9 นะครับชั้นป .3 จะลงแทนครับ
เราต้องชิมดูก่อนนะ
อาจจะเล่นบอลแต่อนุบาลเลยครับต่อไป เบอร์อะไร เข้า เบอร์13ออกครับ
บอลฟี่ครับ
ถอดผู้เล่นตัวหลักออกแล้ว
บโลกตับกระโหลก ไตแล้วครับทุกคน
เบอร์ 14ก็อยู่ประมาณป .4 นะ
แบบเค็มมากทุกคนเกลือ1ถุงนะครับ
ประมาณป .4 ห่างกันอีก2
1ถุงแล้วก็น้ำ
ปี
อันนี้นะครับ
และเป็นอีก3 คนนะครับ
ผสมกันเอา โอเคครับทุกคนเราจะ ตัดไปตอนที่
โอเคครับท่านแรกเชิญครับ
เราจะเอาน้ำอันนี้นะครับ ไม่รู้ชื่อน้ำอะไรไปให้น้องนะครับผม
เริ่มเป็นลูกทุ่งของจอมพลวงขึ้นไป
โอเคครับคอยดูว่ามันจะมีปฏิกิริยาเป็นยังไงนะครับผม
วิ่งไล่เลยนะ
ไปดูเลยครับ
ผู้ในการทีมที่อยู่ชื่อแรกจะได้สิทธิ์ใส่เสื้อนะครับตามกติกา ทีมที่อยู่ชื่อหลังก็จะต้อง ใส่เอี่ยมหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ
โอเคครับทุกคนคือตอนนี้การแข่งขันก็จบลงแล้วนะครับผมเราไปตามแผนกันเลยคร
ของคู่เปิดสนาม กีฬานักเรียน นะครับกีฬานักัเรียนของ
บ เนี่ย
เขตสี่ของเราใน
เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ นิดหน่อยเนาะ นิดหน่อยนิดหน่อย เป๊ปซี่ ไปหาหนูแนกหนูมีหยังสิเบานำ
คู่ที่สองครับคู่ที่สี่ทีมระหว่างทีมเรียนโรงงานดีและทีมที่
เอามากินน้ำแน่
ก็เป็นสิ่งที่หนึ่งนะครับท่านสมัครกรรมการจัดวอลเลย์บอล เป็นคนที่สองครับ
อันทักทายกล่องนะ เอา FC เขาจะทายพระเอก MV
เฮ็ดเฮ็ด
พอได้
เฮ็ด
เข้ามาซื้อ
บอยเฮ็ด
เมื่อยปะ เมื่อยเหรอ
ไว้ครับ
ยิงลูกมันนี่
สองลูกครับ
สองลูกยิงรุดไปยักลูก รุดไป10 ลูกยิงเขาสองลูกเชี่ย พี่คิดก็ยิงบนเขา
ใส่เสื้อเยื้องนั่งลงครับนั่งรอเลยเสื้อเยื้อง
ไม่แจก
เลี้ยงนั่งรอเลยนะครับพี่เลี้ยงนั่งรอเลยครับ
สปอนเซอร์ขวดนี้บ่เย็นว่ะ
แม่ก็ไป
เออกินตอนนี้มันกินน้ำ
กินกินกินให้น้องกินน้ำ เปิดให้น้องดิ
เบิดเลยบ่
กินก่อนบอกกินก่อน คือตอนนี้เรามันโดนแกล้งนะครับผมคือ มันโดนแกล้งครับแผนเราสำเร็จครับทุกคน ซื้อไหนซื้อไหนซื้อของกว่าวะ
เขี้ยว เขี้ยว เขี้ยว
คือแผนเราสำเร็จครับ
ก็มาสวดบ่
คือมันแผนเราสำเร็จนะครับเดี๋ยวมึงอยากจะกล่องกันเลยมันมองเหนือมากล้วยนะครับผมคือแผนเราทำสำเร็จนะทุกคน มันกินน้ำที่แบบว่ามันเป็นไตกับโรคตับแล้วครับทุกคน อ้าวโอเคปิดคลิปไปนะปิดคลิปนะฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
ช่องไหน อนุชาพา
ช่องอนุชาพาเจ้าแจ๊ะนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย